ว้าย
เอามาจะใส่
ของกิน ของผู้ชายบ่าวแดง
บ่ ว่าโต
สวัสดีจ้ามื้อนี้พบกับตามีคือเก่า
ไม่อะ <laughs>
<laughs> แต่อยากหัว หม่ำ
อย่าคิดลึกนะอย่าคิดลึกนะ
หม่ำได้นี่นี่ก็หม่ำได้นี่
<laughs> ป๊าดมันคือล่ำใหญ่อะ
ว้าย
เอามาจะใส่
ของกิน ของผู้ชายบ่าวแดง
บ่ ว่าโต ผู้ใด
ส้มหมวยเด้
<laughs>
มาเออโอ้ย
หมวย
หม่ำเด้อ
หม่ำคือน่ารักแต่หมวย
แกนะ
<laughs> พามานี่พาให้
ค่ะ <laughs> เขาบ่สันทัดเรื่องผ้าเนาะ
โอ้ หอม โอ้ยพาปุ๊บเสียวหอดดาดล่างเลยวะ <laughs> โอ้ ตากแดดสองแดดด้วยเนี่ย
สรรหา
ใช่ไหม
เออตากแดดสองแดดตากฝนอีกแดดหนึ่ง
โอ้
เพราะฝนตก
เอาเบิ่งป๊ากินไหม หอมยัง อู้เสียว <laughs> ปาดไปก็เสียวไปไหม
เอานี่ปาดตัวนี้นำ
<laughs>
ให้เขาปาดบ่
เนี่ ย
โอ้ยสีแดงมาก
มัม บีบให้ดูเนี่ย
แน่นแน่นแน่น เออ
หม่ำเนื้อนะครับหม่ำเนื้อโอ้ย
สีเขาดูน่ารักอยู่ โอ้ย
<laughs>
เด็ก
เอาไปปาดแนวนี้ตัวน่ะ
ปาดเครื่องซะเด็กปาดเครื่องแบบ
บ่เครื่องนี่ละเนี่ย
บ่ หยามง่อยนะเสียวเด้ ยาวแท้
ใส่มือเนาะ
นั่นนั่น
แข็งแล้ววะ <laughs> หม่ำผ้าแซ่บเด้อครับหม่ำผ้าแซ่บ <laughs> บีออกโอ้ยอุ้ยหอม
อันนี้ก็ไม่สีมีแบบกลมก็แบบแทงนะคะ
เนี่ย คันกลมสองแทงสองกับแมนโลด
กลมสองแทงหนึ่ง
เออกลมสองแทงหนึ่งเอา
ก็แบบเอา
เนื้อทั้งสองดิ แต่หมวยบอกว่ามีอันนั้นด้วยเนาะมีหมูด้วย
แล้วเราเอาเนื้อมา นี่
นี่ตีออกแล้วครับ
ดูที่ละตีเขา
เนี่ยตีแนวนี้เลย
ปีนเพิ่น
ข้าวเหนียว
เอา นี่ หม่ำ
<laughs>
พากินพาแซ่บเอาปีน เนื้อแน่น
เป็นไง
ๆรสชาติดี คือสมเลย
หม่ำมันก็แนวนี้เหรอ
ไม่ได้สมแห้ง ไม่ส้มแห้ง
แต่เราตากแดดจนมันแบบว่ามันคายน้ำออกอ่ะ
ใช่เพราะมันไม่ได้ชอบ
อืม ชอบ
อืม
อืมอร่อยโอ้ยแซ่บ
อืม
แต่ถ้าทางที่ดีนะครับ
ทำสุกบ่
อืม
ตากต้องแต่เดียวบ่
แดดเดียวพอ
ให้น้ำมันออกเนาะ
แม่ม อืมแซ่บ แซ่บแซ่บ
แต่ว่าก็พอดีบ่ได้ส้มนะแห้งนะ
อืมไม่ดีอะ อร่อยอ่ะ
อืม
ใหญ่ยาว <laughs> ใหญ่ยาวใหญ่ยาว
ใหญ่ยาวกระทัดรัดบ่
อืม อืม บุกเผ็ดกรึบเผ็ดครับ ใครไม่ชอบกินดิบบอกเลย เอาไป ปิ้ง ไปย่างอ่ะ ได้มาใหม่ๆเนาะไม่ต้องไปตากเอาไปจี่ไฟเลยโอ้ยสุดยอด
แม่น เป็นตะเยิ่มดีเนาะมันนะ
มันจะกรอบหอม อร่อยกระสุก แต่ว่าเราชอบกินสุกเอ๊ะ
หืม อร่อยกระสุก
<laughs> แซ่บบ่เพื่อนยังวะอร่อยกระดิบ แต่ว่าผมน่ะชอบดิบมากกว่า
อร่อยกระสุกว่าซั่นไปกินนะตอนนี้
อืม เอ้า บอกว่าไงวะอร่อยกว่าสุกเอออร่อยกว่าดิบแล้วผมชอบดิบมากกว่า
อืม
<laughs>
เห็นต้นหอมหรอ
อืม
อยากกินตำหุ่งก่อนเอาใช่ยัง เป็นคนมากินตำหุ่งกับต้นหอมแห้ง
กินก็บอกพริกหนึ่งสุดยอดยัง
ค่ะ
จักบาทเนี่ย
130
โอ้เขากินเลยเอาแซ่บมั้ง
มันสิฟ้าวหาเงินแต่งงานไหนเว้ยปีมันขายชุดแนวเลย
<laughs>
เออ
แม่นบอก
ทั้งผู้บ่าวผู้สาวเลย หาเงินมาสั่น
อืม
มีเวลานอนมาบุ่นล่ะ สงสัยใกล้จะได้แต่งงานแล้ว
ไปมันไปแล้วเรื่อง
ฮ่องกง
ไปดูฤกษ์
หรือว่าแต่งงานบอกที่ฮ่องกงเหรอ
ดูฤกษ์แต่งงานอยู่ฮ่องกง
บินไปไกลขนาดนั้นหรือเปล่า
แม่น
อืม
ไปเลือกแหวนกันเลย
อืมแม่นบ่
แม่น บ้าหลอกมันเอาไหนบอก
แมงเขาหลอกมา
หลอกมาแบบนี้เลย กินไม่ยากครับ
ไม่เลอะมือ
คือยังสมเนื้อสมงัวแต่ว่า
แห้ง
แห้งเพราะว่าเราเอาไปตากแดด คือเอาง่ายๆมันก็เหมือนส้มวัวแหละแต่ว่าเขาจะเรียกว่าหม่ำเพราะว่าเขาจะมาเอาใส่ขอดเนาะใส่ยัดใส่ เลยเป็นหม่ำเป็นแทง
มกหม่ำอะ
งกงอม
มกหม่ำมันอันใหญ่ๆเออ แต่ก่อนมักร้องเพลงได้ไหม
ไม่เปรี้ยวเลยพอดีพอดีกินเลย ไม่เปรี้ยวมากได้มาเยอะนานหลายวันเลยเลย
หลายแล้วหลายวันตั้งแต่กลับมาจากญี่ปุ่น ตากไปหนึ่งสองแดดหนึ่งฝนได้ตากอีกแดดหนึ่ง ตากตู้เย็นอีก เหนื่อยเดินไหม
กู มันมีบักสองสาวเนาะ บัก40นะ
เอาบ่
จวดจักบาท สุดยอดเลยเนาะ ก็ มีฟอง
อันเดียวกันเนาะเนี่ยรสชาติคือกัน
แต่ผมชอบ ตรงแบบแท่ง
ทำไม
ไม่รู้ เหมือนแบบแท่งมันจะเข้มกว่าไหมหรือว่าสีคล้ายๆกันดู
แท่งเข้มกว่า
เนี่ย
แต่ว่าแบบแห้งอ่ะเดี๋ยวแบบแห้งอ่ะ
กินได้เบิร์ดเลย
มันยังไม่ส้มเหมือนแบบกลมเด้แบบกลมมันส้มกว่า
เหมือนกัน
หรือว่าแบบแท่งเนี่ยแบบกลมทำก่อนแบบแท่งทำทีหลังบอก อ่ะชิมดูเขาเป็นคนเปรียบเทียบ เนี่ยอันนี้มันส้มกว่านิดนึง
แต่แซ่บครับ อร่อยนะ
ผู้ใหญ่ลองกินกับเพจน้องไม้โดดเด้อค่ะ เพจบ่าวแดงกับสิเป็นอันสมตีนงัวเด้อจ้ะ
มีแนวสมๆอยู่เหมือนกันมา <laughs>
สมมันสมปลาสมปลาหน่อยกับเพจตามเด้อค่ะ
เดี๋ยวลอง รอบหน้าให้มันส่งมาแบบว่า จะมาย่างให้ดู ว่าจะเป็นยังไง ย่างนี่กัดได้ทั้งแท่งเลยจริงๆ
เนื้อล้วนอยู่ใส่ไก่ผสมของน้ำมันอยู่มั้งนี่ เนื้อล้วนไหมเนี่ย
ไปมาใส่กันก็บอกไปเนาะ
ใส่ไก่ผสมไหม กระเทียม
ไม่มีกลิ่นคาวนะครับ
แซ่บ
โดยนะเป็นเนื้อวัวด้วยแหละมันไม่มีกลิ่นคาวอยู่แล้ว หมูก็บ่คาวเด้คันเฮ็ดเป็นส้ม แต่ว่า
ของหมวยจะมีทั้งหม่ำหมูหม่ำวัว
เออใช่ใช่
และตั้มเลือกมาหม่ำวัว
อืม
ถึงกับผักเข้ากันค่ะ
อืม นี่น้ำเย็นปะน้ำกันครับ
มันตู้เย็น แซ่บค่ะพี่น้อง แบบกลมก็130แบบแท่งก็130ว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวรอบหน้าตั้มสิ สั่งนำหมวยมาจีกินเนาะ
อืม
มันจีกินมันก็สิมีความมันความหยังหยดๆออกนะ
อ๋อ แซ่บ
พากินพาแซ่บสมชื่อค่ะ
กินหยังก็เป็นตาแซ่บ อืม สุดยอด อืม
คุณ
<laughs>
ป๊ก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 เป๊กๆลูกก็ได้
กินกับพริกกระเทียมต้นหอม
เอ้าว่าอยู่ลืมหยังกระเทียม แซ่บแซ่บเว้ย
เข้ากันมากบอกเลย มันชูรสนะพวกเนี้ย เฮ้อเผ็ดเผ็ดเผ็ดบักพริกยังมาเผ็ดตายแล้วว่า อืม
ผักได้แห้งแซ่บ
กินกับต้นหอมเป็นแบบนั้น อืม ปกตินะ เขาจะไม่ทำให้แห้งแบบเนี้ย อันนี้ ลืมแดด ตากลืมไว้
เรื่อง
อ๋อ ตวงหมับ
หนูขอเนี่ย อ๋อ พี่น้องคะ หม่ำงัวน้องหมวยเด้อค่ะ หม่ำพากินพาแซ่บของแฟนอ้ายบ่าวแดงค่ะพี่น้อง ไผอยากจะกินหรืออยากจะไปซอยค่าดองลาวก็สั่งกับลาวได้เลยเด้อค่ะ <laughs> ไปแล้วพี่น้องคะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า